ทุกคนด้วยนะคะอยู่กับกุ๊กกูนั่นเองและวันนี้นะคะ เรามาแนะนำเกมมือถือสำหรับทาสแมวกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เป็นเกมที่เราจะต้องสร้างโรงแรมน้องแมว แล้วก็ต้องให้บริการน้องแมวทุกตัวให้สุขสบายเหมือนอยู่บ้านนั่นเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะต้องขยับขยายโรงแรมนะคะ ให้แบบใหญ่โตมโหฬารแล้วก็มีของอะไรให้เล่นนี่ให้น้องแมวได้เล่นนู่นนี่นั่น นะมีห้องที่ใหญ่ขึ้นนี่เป็นห้อง double แบบนี้เลยนะคะ หรือว่านี่ที่กูกูกำลังสร้างอยู่ ตอนนี้ก็คือเป็นยิมน้องแมวนั่นเอง <laughs> จริงๆอ่ะสำหรับใครที่แบบเป็นทาสแมวอ่ะแค่เข้ามาดูน้องแมวแบบทำนู่นทำนี่ก็คือฟินระดับหนึ่งแล้วเห็นไหมนี่น้องแมวแบบ <laughs> นี่วิ่งแล้วเหรอ นี่วิ่งแล้วใช่ไหม <laughs> คามาก แล้วก็เราสามารถที่จะแบบอัปเกรดได้ด้วยนะคะ อย่างยิมเนี่ยมันก็สามารถที่จะอัปเกรด ให้แบบมีโยคะบอลอุ้ยมีโยคะบอลทุกคน นี่น้องแมว <laughs> น้องแมวเล่นบอลโยคะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้นะ หรือว่าจะเป็นนี่รีสอร์ทนะคะ หรือว่าเป็นร้านอาหารน้องแมวนั่นเอง มีแมวเชฟคอยทำอาหารให้แบบน่ารักน่ารักนะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดได้หลากหลายมากๆนะคะ หรือว่านี่ตอนนี้ล็อบบี้ของเราเนี่ยค่อนข้างเต็มแล้วนะคะบางตัวเข้ามาแล้วก็ไม่ได้รับการบริการหรือว่าไม่ได้เข้าไปพักผ่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องขยับขยายล็อบบี้ให้ใหญ่ขึ้นนะคะนี่โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะคือแบบเข้ามาพักไม่ได้เพราะไม่ว่างโอ้โห อย่างนี้นะคะ เราต้องขยับขยายโรงแรมของเราให้ใหญ่ขึ้นแล้ว แต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าเรามีตาลุงน้องแมวอ้วนคนนี้นะคะ คอยเอาเงินมาให้เราตลอดเวลาเลย ส่วนใครที่แบบเฮ้ยเข้ามาเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องทำอะไรต่อหรือว่าต้องไปอัปเกรดอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่เลยกดไปที่ Mission หรือว่า Task นั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะ ทำ Mission หรือว่า Task ต่างๆ ได้โดยการที่จะกดไปที่ Move to แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะวิ่งไปที่สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นเอง นี่เขาบอกให้สร้างห้อง Guest Room สองศูนย์สอง ใช่ไหม เราก็กดสร้างไปเลย แบบนี้ และเดี๋ยวพอเสร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะเคลมของรางวัลได้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่ามันง่ายมากๆ แล้วก็เป็นเกมทาสแมวที่ฟินมากทุกคน เพราะว่าน้องแมวน่ารักทุกตัวเลยเราเนี่ยสามารถที่จะมีคอลเลกชันน้องแมวแบบนี้ได้ด้วยนะ ก็คือเป็นน้องแมวที่เป็น guest หรือว่าเป็นน้องแมวที่มาพักของเรานะคะ ว่ามีน้องแมวแบบไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Red Hood Cat Pirate Cat Super Cat Cloud Cat นะคะ ซึ่งน้องแมวแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมี action ที่ต่างกันออกไปเวลาที่เขาเข้ามาใช้บริการโรงแรมของเรานั่นเอง ซึ่งมันน่ารักมากนะ อย่างเช่นน้องแมวนี่ เจ้า Super Cat ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู โอ้นี่ตอนนี้ แมวตัวนี้คืออะไร <laughs> เข้ามาเล่นของเล่นอย่างนี้ก็มี แม่น่ารักมากนี่น้องแมว Super Cat นะคะ เข้ามาเล่นลูกโป่งอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> นี่ดูน้องแมว Super Cat <laughs> น้องแมว Super Cat พอรอนานนี่นางจะปล่อยเลเซอร์ที่ตาด้วยนะ <laughs> อย่างฮา คือน้องแมวแต่ละตัวอย่างที่บอกไปว่ามันมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะนี่ปล่อยเลเซอร์นะแบบโมโหแล้วอย่างเงี้ยฉันรอนานแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไงทุกคนดูน่าเล่นใช่ไหมสำหรับ My Purrfect Cat Hotel นะคะ เกมทาสแมวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เล่นฟรีได้อาจจะแบบรำคาญ ad นิดนึงนะ ถ้าใครไม่อยากรำคาญก็จ่ายเงินไปจบนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเอาไว้ถ้าใครมีเกมอะไรอยากให้กูมาแนะนำแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยส่วนนี้บ๊ายบายจ้า ไปโหลดกันนะ My Purrfect Cat Hotel.